ได้อยู่ไหน
เพราะว่าตัวเขาเองเขาโลภเขาอยากได้ของเขาก็เลยตามไป
อ่านั่งอ่านั่งดูพี่พีทำนะโอเคนะนั่งนี้นะ อย่ายุ่งนะ
เขาเลยตามหาคนไม่ดี
เดี๋ยวนี้มารัชดาไว้นี่ลูก รัชดาตั้งต้นใหม่มาตั้งนี้มาตั้งนี้น้องพี
คนไม่ดีมาหลอกพินอคคิโอไงแล้วเขาก็เอาพินอคคิโอไปขายให้กับ
ตั้งนี้โอเค
ดอชดาสวมพันตอปะตัก
โอ้เก่งด้วยรู้จักทอตักด้วย
ตอปะตักอะไรนะ
คนนี้เขาไปขายเขาจะได้เงินใช่ไหม
ทอตักอะไรคะ
เขาเอาพินอคคิโอไปขายแต่แล้วพิ
หุนหัน
แต่โคทัส
นอคคิโอก็
ทอปะตักแล้วอะไรลูก
รวยมากเลยก็มีนางฟ้า
ทมุโทหน้า
หอหอ
พินอคคิโอ
เขา
ถอถอสัน
พินอคคิโอ
หอสันฐาน
ฐาน
ความจริงโกหก
ขอเส้นฐาน
พอโกหกเสร็จจมูกเขาเป็นไงเป็นยาวมากเลย
หอสันฐานอะไรคะ
โอ้ยเดินดิ
เพราะเขาโกหก
เฮ้ย no no no
ใบไม้ใช่ ไหมเพราะเขาเป็นไม้
no no
อันไหน
ไง อันนี้อันนี้
ทอสันฐานเข้ามาลองแล้วอะไรอีกลูก
ทอนางมน
เอาโทหน้าเขา
รอรอดูพิธีก่อนรอรอดู
เมื่อตะกี้ที่หนูหยิบอะอยู่ไหน
แล้วทำไมเขาบอกว่าอะไรที่อร่อย
เห็นยัง
พอเขาพอเขาเล่าความจริงจมูกเขาก็เลยหดกลับไปเหมือนเดิม
น้องพี่เห็นยัง
โอเครู้เปล่า
โกหกไงเขาเล่าเรื่องจริง
อืม
เสร็จแล้วเขาก็จะพายเรือกลับบ้านเขาก็โดนปลาวาฬ
พอนางมันโท
หนูจะเอาเท้าเตะสิลูกมันก็ปนกันไปหมด
ปลาวาฬเขาว่ายน้ำอยู่เขาจะอ้าปากทุกๆเหมือนเขาเหมือนเขาจะอ้าปากอยู่แล้วอะแล้วมันก็เป็นจังหวะพอดี
น้องอ้วนอ้วน
เพราะอะไร
น้องอ้วนอ้วนของอัญญาหายหรือยังคะมามี
แล้วเพราะว่า ผู้เฒ่าเดินย่อง
เขากลืนเข้าไปเขาก็เขาขึ้นมาหายใจแล้ว
อืม
ว้า
ดูมัน
อ้าวอันนี้อะไรลูก
ตัวผู้เฒ่าอยู่ไหน
แอะอัญญาไม่ลื้อของพี่สิ้คะ
โอ
อ่ะดู
อันนี้
ทอผู้เท่าเหมือนตอเต่า
กลืนเข้าไป
ทอผู้เท่าเหมือนตอเต่าแต่มีหาง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไมเขาถึงกลืน
แอะ
เขาเขาอยากรู้
อันนี้นะ
เขาเขาไปเขาไปเอา
โก
อัญญาเอาไปเก็บเลยที่เดิมเลย
อันนี้อะไร
เขาก็เลยไปเจอกับตรงนี้ที่เป็น
ค่ะ หยิบเอามือหยิบค่ะไม่ใช่เท้าค่ะ
ทอผู้เท่านี่นี่นี่
กวาง
เห็นไหม
อัญญาใช้มือหยิบค่ะ
แล้วปลาวาฬหลับแล้ว
แพนด้า
อัญญาแม่เราดีว่าเฮ้ย
อันนี้อะไร รา
ค่อยหนีออกมา
เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะ
เขาก็เลย
เฮ้
เจอไหมน้องพี
ผู้เฒ่าเดินย่อง
จบแล้ว
ไม่มอง
ไปเปลี่ยนเล่มปะ
มาพอเปิดให้ดู
นั่งให้ดีป้าปุ๊กบอกให้มองเออนั่งเฉยๆแล้วดูพี่พีเอ้ยดูพี่พีเขาทำงาน
เปิดให้เลยนะอันนี้ตัวอะไรคะ งูอันนี้อะไรคะ
ทอทอผู้เท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองอยู่ไหน
ไปอยู่กับน้ำโบดิ
น้องพี เอ้านั่นไงล่ะ
ค่อยๆสิลูก
เน่ ไปดิอ่ะโบ
ไว้
นี่อัญญานี่นี่นี่
เอาโบโบปุ๊กทำให้โบปุ๊กทำให้หนูทำอะไรเลยหนูทำไป
มีของเล่นนี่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  นี่อัญญาดู
นี่ตัวอะไร
อืม
เก่ง
นอนเนนไม่มองแล้วอะไรลูก
ไปไปเดี๋ยวปุ๊กทำให้ค่ะลูกไป
เอ๊ะเก๋เก๋เก๋
เร็วเร็วเร็วรีบมา
นอนเนนไม่มองแล้วอะไรครับ
ตัวเด็กต้องนิมนต์
อ่ะน้องเอาไหนอันนี้
อ่าเราเด็กอยู่ไหน
เก๋ อันนี้
อ่านสิอ่ะ
เด็ก
มันชนมันเละ
หา แพนด้า
เราเด็กอยู่ไหนครับ
นี่ไงนี่
กวาง
กวาง
เด็ก
ช้าง
อะไร
อืม
ก็
กบ
เราเด็กแล้วอะไรต่อหยิบไปเลยไหม
เจ้า
อ่า
เราเด็กแล้วอะไรครับ
เจ้า
สิงโ
ตัวเด็ก
ดอเด็ก
ต
ต้องนิมนต์ตัวเต่าหลังตุ้มที่จะจ้าจ้าค่ะ
ต้องนิมนต์ ต่อเต่าเต่าอยู่ไหน
เฮ้ย
น้องพี่
ไว้ อ่าฮะ
กระต่าย
ปอปอ
อีโนอ่าน เอ บีซี
โปโป
เดอะ
ต่อเต่าหัวแตกใช่ไหม
นู
อ่ะให้ป้าปูอ่านบาร์บี้
ดอเด็กกับต่อเต่าเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
เก่ง
โอเคก็ต่อเด็ก
เก่งแล้วน
อ้าหรือเปล่า
หัวมนไงต่อเต่าหัวแตก
ะ เอาอีกไหม อีกทีไหมครับ
ป้าปูอ่านบาร์บี้ให้ฟังหน่อย
ต่อเต่าหลังตุงแล้วอะไรต่อครับ
เอา ดูคนนี้บ้างดูคนนี้บ้าง